สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีการเพาะเมล็ดพันธุ์ต่างต่าง บ่แม่นว่าสิเป็นผักผลไม้ แล้วก็เป็นเม็ดพันธุ์ที่ซื้อมาจากร้าน หรือเม็ดพันธุ์ที่เรากินเอง ก็คือการแช่น้ำอุ่นสิเพิ่มอัตราการงอก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืองอกเกือบเบิดเลย แต่ว่าถ้าแม่นเราซื้อเม็ดมาแล้วก็หว่านลงเลยในดิน มันสิ มันสิมีอัตราการงอกที่น้อย แล้วก็เกิดแหน่บ่เกิดแหน่เนาะ แต่ว่าถ้าเราแช่น้ำอุ่นก่อน มันก็สิออกเบิดทุกเม็ดคือจั่งในคลิปเลย อันนี้เจ้าของคลิปทดลองมาเกือบทุกอย่างแล้ว ก็คือได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย การแช่น้ำอุ่นก็คือ ถ้าเป็นเม็ดพันธุ์ที่มันมีขนาดจิ๋วหรือเป็นผัก ก็แช่แปดถึงเก้าชั่วโมงก็พอ แต่ว่าถ้าเป็นเม็ดพันธุ์ที่มันใหญ่นี่ ถ้าเป็นเม็ดพันธุ์ที่มันใหญ่นี่ก็สามารถแช่ข้ามคืนได้เลย แล้วก็นำไปบ่มในทิชชู่หรือบ่มในผ้า แล้วก็บ่มในตลับอีกเที่ยหนึ่ง ซึ่งวิธีการเฮ็ดน้ำอุ่นก็คือ ให้ต้มกาน้ำร้อนเดือดจัด บ่ซั้นก็ต้มในเตาแก๊ส ผสมกะเอา กะว่ามันอุ่น น้ำอุ่นที่มันสิใช้ได้อีหลีก็คือ ให้เอานิ้วเรานี่ นิ้วชี้แตะ แล้วก็มาแตะเบิ่งหลังมือ แตะใส่หลังมือ ถ้ามันอุ่นแล้วก็บ่ร้อนจนเกินไป บ่ลวกหลังมือ ถือเป็นอันใช้ได้ แล้วเราก็บ่มในตลับจนกว่ารากสิออก แล้วจั่งนำไปเพาะลงดินปลูก